สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ และนักศึกษาธรรมศาสตร์ทุกคนนะคะ ดิฉันรถตู้แม่ทัพเชียร์ธรรมศาสตร์ประจำงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ไม่ได้จัดนะคะวันนี้ยอมรับคำท้าของทุกภาคส่วนแล้วนะคะ ตั้งแต่ลีดมหาวิทยาลัยเอ่ยเพื่อนดิฉันเอ่ยที่หน้าปรุๆนะคะ ชื่อเทอร์โบ ดิฉันเนี่ยเป็นแม่ทัพถูกไหมจะอะไรเล็กๆไม่ได้ ต้องยิ่งใหญ่เท่านั้น ดิฉันก็เลยมาอยู่ที่นี่ค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ ที่อาคาร เอส ซี อาคารเรียนรวมสังคมศาสตร์ และดูซิว่าดิฉันจะเปียกปอนเป็นลูกหมาตกน้ำหรือเปล่านะคะ ถึงจะเปียกปอนแต่ก็ยังเซ็กซี่กุกิอุอินะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาดีๆ สวยๆ มีแค่นี้เหรอน้ำเอามาอีก เห็นไหมล่ะคะว่า ดิฉันกล้ารับคำท้าของทุกภาคส่วน ดิฉันขอท้าสามบุคคลต่อไปนี้หนึ่งคือเจ๊เต้เต้กระเทยของโลก อดีตแม่ทัพเชียร์ธรรมศาสตร์ คนที่สองน้องคณะชั้นเซเลบเซลือคณะศิลปศาสตร์นะคะ น้องคารามายทาแก้คันสามกลุ่มคนนี้นะคะ ซี ยู โคโรเนตนะคะ ประจำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดูซิว่าพวกคุณจะกล้าทำไหมดิฉันกล้าทำแล้ว เปียกขนาดนี้ ถ้าไม่ทำนะคะ ถือว่าป๊อตนะ และที่สำคัญนะคะ ดิฉันมานี้ไม่ได้มาตัวเปล่ามาประชาสัมพันธ์ด้วย ใครที่อยากสมัครแม่ทัพเชียร์ธรรมศาสตร์ประจำงานฟุตบอลประเพณีปีนี้นะคะ อย่าลืมมาสมัครกัน หมดเขตวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานี้แล้ว ถ้าใครไม่มานะ ดิฉันก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าชีวิตคุณน่ะทุกวันนี้จะมีไปเพื่ออะไร แล้วเจอกันนะคะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะอย่าเยอะ
โอเค
อย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะอย่าเยอะ กรุณาอย่าเยอะกรุณาอย่าเยอะนี่พวกเราหน่อยเหอะชักจะเยอะไปแล้วข้ามเส้นแล้วเนี่ยมากมากไปเอามันจะเวอร์ไปหน่อยละมั้ง